ผีซานตาคลอสผีตาแก่ชอบแจกของขวัญ
เฮ้ย นี่มันใกล้ได้เวลาแล้วนี่หว่า ไอ้น็อต
ถ้าจะจุดปีใหม่อ่ะ
ก็น่าดิวะ
แบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะไอ้น็อต ดูดิ ดูดิ
เฮ้ย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เติมมาเจอเว็บไซต์หนุ่มเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อผีซานตาคลอสได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าผีซานตาคลอสที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อผีซานตาคลอสจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูผีซานตาคลอสกันเลย เฮ้ยเตยตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ยและนี่คือเทศกาลผีจากทั่วโลก
เฮ้ยคืออะไรวะ
เอาก็แบบรวมผีแบบต่างประเทศอะไรเลยอย่างนี้เลยป่ะ
อ๋อ
งั้นเราไปอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมหน่อยละกัน หลอนเลือดสาด
เฮ้ยคืออะไรวะหลอดเลือดสาด
ก็น่าน่ะดิวะไอ้เตยมันจะหลอนแค่ไหนวะ
อืม
งั้นกูว่าลองไปดูก่อนแล้วกันว่าอันแรกมีอะไร อันแรกเนี่ย ผีฮาโลวีน
เฮ้ยผีฮาโลวีนน่าสนใจว่ะ
เอ้ยน่าสนใจเพราะว่ารวมเหล่าบรรดาผีหลายตัวไง
เออผีเยอะผีเยอะ
อันที่สองเนี่ย ผีซานตาคลอส
เฮ้ยนี่ใกล้แล้วไง
เฮ้ยใกล้ซานตาคลอสแล้วด้วย
เออเออน่าสนใจ
อันที่สามเนี่ยขบวนร้อยอสูร
เฮ้ยอันนี้อะไร
กูว่าอันนี้น่าจะเป็นพวกผีญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
อ๋อ
อันที่สี่เนี่ย เปรตเดือนสิบ
เฮ้ยผีเป็ดเราเคยสั่งมาแล้วไม่เอาดีกว่า
เออ ก็นั่นน่ะดิวะ อันที่ห้าเนี่ยเตย พิธีบูชาเทพแห่งสายฝนว่ะ
เฮ้ยคืออะไรวะ
อันนี้น่าจะเป็นของประเทศเนปาลเว้ย
อ๋อ
เออ อันสุดท้ายเนี่ย เทศกาลแห่งความตาย
เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจ
ประเทศเม็กซิโก
เออ
แล้วมึงสนใจอันไหนอ่ะ
กูว่าใกล้เทศกาลแล้วเอาผีซานตาคลอสดีไหม
เอาผีซานตาคลอสอะนะเออ
เออ
กูว่าน่าสนใจงั้นก็เอานี้เลยแล้วกัน ผีซานตาคลอส ผีตาแก่ชอบแจกของขวัญ
อุ้ยชอบแจกของขวัญด้วยว่ะ
โอ้ยเตยแล้วมันจะหลอนปะวะแล้วมึงดูหน้าซานตาคลอสดิ
ก็ไม่รู้อ่ะ ต้องลองสั่งมา
งั้นก็ไปสั่งเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อผีซานตาคลอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าผีซานตาคลอสจะมาจัดส่งภายในเที่ยงคืนนี้ งั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า
ได้ของขวัญเยอะแน่
เออ กูก็อยากได้เหมือนกัน
เฮ้ย นี่มันใกล้ได้เวลาแล้วนี่หว่า ไอ้น็อต ไอ้น็อต ไอ้น็อตตื่นได้แล้วไอ้น็อต
ฮะ อ๋อ อะไรนะ
ซานตาคลอสจะมาแล้ว มึงดูเวลาดิ
เที่ยงคืนแล้วเหรอ
เออ ใกล้แล้วเนี่ย อีกแค่สิบนาที
เฮ้ย งั้นลงไปรอเลยปะ
เออ
ไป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 เตย มึงจะได้ของขวัญอะไรไว้เตย
ก็ได้ดิวะโหยตื่นเต้นว่ะ
เดี๋ยวลองลงมาดูดิ
เออ
แต่ว่าไม้อะซานตาคลอสอะ
ก็ได้ดิวะมายัง
เอาเฮ้ยเตยมึงดู
โอ้ยงานมาแล้วว่ะอุ้ยไอ้น็อตแต่ทำไมมันดูเหมือนมีเลือดแดงๆวะ
ก็น่าดีไว้เตย
เฮ้ยเลือดมาจากไหนวะ
เฮ้ย เอ้า นี่มันวันคริสต์มาสไม่ใช่หรอ
ก็ได้ดิวะหุ้ยแต่มีกล่องของขวัญเต็มเลยไปดูดิ โอ
เฮ้ย้
ย
หุยเตย
ไฟยังสวยอะไอ้น็อต
เอ้า อันนี้คือ dark web มาจัดรอไว้เหรอวะ
ก็น่าดิวะหุยรอบนี้คุ้มว่ะ
เออ
เนาะ
เฮ้ย แล้วมันมีอันนี้ด้วยไอ้เตย
เฮ้ยแล้วมันคืออะไรอ่ะเนี้ย
มันคือแบบเวลาเราจุดอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อ
แล้วมันมันทำไงไว้เตย ถ้าจะจุดปีใหม่อ่ะ
ก็น่าดิวะ
แบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะไอ้น็อต ดูดิดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ซานตาคลอส
ไอ้น็อตซานตาคลอสมาได้ไงวะ
กูมาแล้วนะ
เฮ้ยไอ้น็อตมึงเข้าไปดูซานตาคลอสใกล้ๆดิ
เฮ้ย
ใช่ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเตย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้ามันยังไม่เที่ยงคืนไม่ใช่เหรอวะ
เออทำไมรีบมาวะ
แล้วซานตาคลอสมาได้ไงอ่ะ
แล้วทำไมซานตาคลอส
ก็ต้องจุดฉลองไหม
เออเออ
อะไรอ่ะ
เพื่ออะไร ไอ้น็อตทำ
เฮ้ยแต่ว่าซานตาคลอสมันเตยมันใช่เหรอวะมันมันมันผอมนะซานตาคลอสอ่ะ
เออซานตาคลอสดูดยาปะวะ
เออ
เฮ้ยดูดิอาการออกเลยอะ
เฮ้ย มึงดูเขามึงดูเขา
เฮ้ย
เลือดเหรอ
เฮ้ย
ไปกินซอยจุมา
เฮ้ยซานตาคลอสกินซอยจุด้วยเนาะสงสัยซานตาคลอสเป็นคนอีสานว่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ยงั้นเราขอของขวัญจากซานตาคลอสเลยดีกว่าป่ะ
เออเออไหนอะของขวัญ
ไหนแถวนี้มีเด็กดีไหม
เออเออเนี่ยเด็ก
ผมครับผมครับ
อยาก
ผมเด็ก
ดี
ได้ของขวัญเหรอ
ดี ครับอยากได้
เออ
ได้เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีดไอ้น็อต
ขวัญสำหรับเด็ก
เฮ้ย
ดี
ไอ้น็อตไอ้น็อตแทงมันเลยแทงตรงกลางด้วยโลกมันแตกอยู่แล้วแทงมันเลยแทงตรงกลางนั่นน่ะเออแทงตรงเป้าเป้ามันแตก
อยากได้ของขวัญนักใช่ไหม
แทงมันเลยเออ เออแทงเลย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 ตายไหม เฮ้ยซานตาคลอสถูกทีบ
หนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซานตาคลอสยังมาซานตาคลอสยังมา เฮ้ย
อีพวกนั้นกล้าลบหลู่กูซานตาคลอสถือมีดมาไม่กลัวกูเลยดูสิจะไปแทงให้ดูและอีอ้วนนั่นมันกล้าถีบกูเต็มตีนและมีอีผู้หญิงมาช่วยเสริมอีก ไม่ไหวแล้ว แน่จริงก็ตัวตัวกับกูสิ หี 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 อีพวกนั้นมันกล้าลุมกูกูนะต้องจัดการมันให้หมดเลยเนี่ยกูสาเสียตั๋ว นั่งรถไฟมาจากอเมริกา เพราะมันต้องเจอกู
ไอ้น็อตไอ้น็อต
อืม
ปวดฉี่ว่ะพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยดิ
โอ้ยกูง่วงไว้เตย
โอ้ยกูกลัวซานตาคลอสอะทำไงอะ
มึงก็เข้าน้ำบนดิ
เอองั้นกูเข้าข้างบนนะ เฮ้ยซานตาคลอสมาจกไส้กูว่าวะ เฮ้ยหวังว่ามันจะไม่แอบอยู่ในห้องน้ำนะ
หลับอยู่ไอ้อ้วน ต้องแทงมึง ไม่กล้าถีบกู ไม่เอาดีกว่าเนี่ยต้องหาพวกพอดี อยากได้นักใช่ไหมของขวัญ อยากได้นักใช่ไหมของขวัญ
ไอ้ซานต้า
ไอ้อ้วน
เสร็จสักทีเอ้าเฮ้ยทำไมเป็นตัวเอ้าไอ้น็อตหาย เฮ้ยไอ้น็อต เฮ้ย ไอ้ซานตาคลอสมันยังไม่กลับสหรัฐอีกเหรอวะ มันยังไม่กลับอเมริกาอีกเหรอวะ เฮ้ย อะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันสับเก่าทำไมวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันกำลังฟาร์มของอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันตัดต้นคริสต์มาสทำไมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันทำอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรวะ เฮ้ย
ข้ามา
เฮ้ยอย่าเข้ามา อย่า อย่า
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยซานต้า เออเจ็บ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  อย่า อย่าทำร้ายสมุนเดี๋ยวไป เจ็บ เจ็บอ่ะ เออ โอ๊ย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 
จัดการมันจัดการมัน ซานต้าหนีหนี
กลับอเมริกา